คือคณะกรรมการได้ตกลงกันแล้วว่างานหลักของเราก็คือการ ลดความเหลื่อมล้ำของบริการทางสังคมของรัฐ ให้มีความทั่วถึง มีความแม่นยำ แล้วก็มีความยั่งยืน อันนี้ก็เป็นหลักๆในการที่เราจะดำเนินเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับการพัฒนาสังคมครับ ก็อย่างอย่างอย่างที่เรียนนะฮะก็คือว่าให้บริการทางสังคมเนี่ย มีความแม่นยำ
แม่นยำ
อ่าคือไปไปไป ถูกกลุ่มชนที่ต้องการที่จะช่วย นะฮะอันที่สอง ก็คือมีความเพียงพอนะฮะ คือหมายความว่าการให้บริการเช่นนั้นเนี่ยเพียงพอที่จะ ทำให้บุคคลเป้าหมายเนี่ยได้อยู่ได้ เท่าเทียมกับคนอื่นหรือใกล้เคียงกับคนอื่น อันที่สามก็คือระบบเนี่ยต้องมีความยั่งยืนไม่ใช่ ไม่ใช่ทำเป็นวูบๆแล้วก็ เลิกไป นะฮะ ต้องต้องต้องมีความยั่งยืนต้องสามารถอยู่ได้ในช่วงระยะเวลาอันยาวนาน คือจริงๆแล้วเนี่ยเรา เราต้องรายงานกับฝ่ายนิติบัญญัติเป็นหลัก นะครับ เรามีการประชุมคณะกรรมการ ทุกคณะ นะโดยมีตัวแทนจากฝ่ายรัฐบาลมาส่วนใหญ่ก็เป็นท่านรองวิษณุ แต่ว่าการรายงานโดยตรงกับฝ่ายบริหารเนี่ย ซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลส่วนราชการกระทรวงทบวงกรมหน่วยงานของรัฐ เราก็หวังพึ่งปยป นะฮะ เพราะว่าปยปเนี่ย ท่านนายกเป็นประธาน โดยตำแหน่งนะฮะส่วนท่านจะส่งใครมาประชุมก็เป็นอีกเรื่องนึง เราคิดว่าความเจริญก้าวหน้าของงานก็ดีอุปสรรคต่างๆเนี่ยปจปปปยปจะเป็นคนที่ ช่วยเราได้ในการรายงานแล้วก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาอุปสรรคบางอย่างซึ่ง เราในฐานะที่เป็นคณะกรรมการแล้วก็ มีแต่สภาพัฒน์ที่ช่วยเราอยู่เนี่ยปยปก็จะมาช่วยงานทางด้านปฏิบัติการเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งเพราะสภาพัฒน์เนี่ยก็จะเน้นเรื่องนโยบายเรื่อง เรื่องของมาตรการอะไรต่างๆเป็นหลัก ฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้เนี่ย ความเชื่อมโยงกับทางฝ่ายบริหารเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นครับ